สวัสดีครับวันนี้ มาตกกระพง ที่บ่อ บ่ออะไรนะ
เจเจ
เจเจเฮีย บ่อ sudarat พร้อม มาแล้ว มาแล้ว หลุมกลางมาแล้ว นาแปน นาแปน หัวหนัก นาแปนหัวหนัก แม่งลง โทษนะครับ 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 ขวาขวาครับ โอ้ย ติดรหัส เข้ารหัสแล้ว
ตึงไว้ตึงไว้ ตึงไว้เดี๋ยวมันก็
โทษครับ โทษครับ
ตึง
โทษนะครับ ติดรหัสแล้วนะ
ใจเย็นตึงไว้
หายแล้ว
ออกยากเลย
ลองให้เขาดึงทะลุไปฝั่งนู้น
อ่ะ เขาค่อยดึงเลยนะ อ่ะอ่ะ
ปล่อยปล่อยสายไป
อ่ะ
เขาเขาดึงให้ได้จะได้จะ ถ้าเขาดึง
หลุดแล้ว
อยู่ไหม
อยู่อยู่
อยู่หลังมา
อ๋อเมื่อกี้เวลากับน้าเขาอยู่น้ามาซ้ายเลย
มาแล้วมา โทษครับโทษครับ มาแล้วมาแล้วนะมาแล้วมาแล้วมาแล้วขอบคุณครับ เอ้ยขึ้นมา ขึ้นมา อุ้ยเกี่ยว โอเคครับ เกี่ยวขอบปากพอดี อู้ เอาเรื่อง หมดไปนู่นอ่ะ นี่ไงล่ะ ปลาเอ้าสาย
สวัสดีครับ
<laughs> จะพุ่งแล้ว โดนไหมนะ
เอียง ขอโทษครับ
เฮ้ยตรงน้องกินดีเกิน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหมันโดนว่ะ
เฮ้ยมาแล้ว โทษครับ
เฮ้ย เค วาย เค วาย เค วาย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหวานหน่อยหวานหน่อย โอ้อัดอย่างเดียวเลย
เซียนจัด
เฮ้ยเบาๆเบาๆให้มันออกหน่อยให้มันออกหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าละ
เย็นไว้เย็นไว้โอ้เบา หวานหน่อยหวานหน่อยล้างเย็นไป
โอ้ย มาแล้ว
ลูกอม โอ้ยการลูกอมว่ะ การลูกอมอ่ะ
โอ้โห
กันหัวกันหัวกันอมกันเด้อ
จืบขอบคุณครับ อุ้ยโทษครับขอบคุณครับ กัดกระดี่ครับ กระดี่ เค วาย เย่ มาแล้ว โอ้โห
ปักยังตีไม่ครบเลย <laughs> มันเยอะเกิน
เยอะเกินปักอะ ของซื้อไว้ที่เน้นๆอย่างเดียว ซื้อ
ไม่ได้ตามกระแสนะ เอาตามที่เราเคยใช้เคยกินเคยได้ นั่นนะ นะก็จะกัดยากนะตับหล่น คู่เลย ใจเย็นนะเล่นหวานเล่นหวานนะตัว
ปลาปลาผมบ่นะ
ซ้ายแล้วซ้ายแล้วน้ำออกขวาดิน้ำไปทางขวาดิ
โทษนะครับโทษนะ
เอาเลยเอาเลย
ปลาตายไกลตัวนะครับ
อ้าวไปทำแล้วของเราเนี่ย
เจ็บรีบเจ็บก็
โทษนะครับ
เฮ้ยยังไงเฮ้ยยังไง
ปลาเดียวกันหรือเปล่า
เออ ไปทางเดียวกันเลย
ไปด้วยกันเลย
ไปทางเดียวกันเลย
ช่วยกันนะ
นะขอขอสวิงด้วยนะ
เดินไปก่อนเดินไปก่อนเล่นปลาเข้ากัน
ขอบคุณครับ
ปลาเยอะปลา ตัวไหนก่อน
เดี๋ยวนะ
ใจเย็นเล่นหวานเลยเอาตัวไปขึ้นก่อนบอก ปลากินหัวบ่อนะครับ
ระวังชนกันนะ
เดินหนึ่งนะเดิน
โทษนะครับโทษนะครับ
แล้วก็เดินไปนู่นเออสวนกันไปกันมา กินกินพร้อมกันปลาฝูงเดียวกันแน่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะไปแล้วไป ก็ดีครับ
ไม่รู้เหมือนกัน เปลี่ยน
เฮ้ยหลุด โอ้โห
ดี
มานะคะ หนึ่ง
สี่แล้ว
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าครับ นี่นะครับ แล้วก็หมดไปอีกหนึ่งวันนะครับผม กับทีมคันอ่อน แล้วพบกันใหม่ See you soon.